สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันศุกร์ค่ะ ศุกร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เช้าวันนี้พบกับคุณธิติกรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
เป็นเช้าที่คนไทยทุกคนนะครับเฝ้ารอหน้าจอเลยนะครับการแถลงการจากทางทางการเนี่ยจะเป็นอย่างไรในเรื่องของมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด
ใช่ค่ะ
สิบเก้า นะครับหลังจากที่วันนี้ยอดตัวเลขเนี่ยแตะหลัก เก้าพัน ไปแล้วนะฮะ
อืม
ตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ก็เหมือนจะตอบรับค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับร่วงไปกว่า สามสิบสอง จุดแต่ว่าเช้านี้เองหลังจากที่เปิดตลาดติดลบไป เจ็ด จุดนะครับณขณะนี้เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาบวกได้กว่า สาม จุดแล้วนะครับวันนี้ต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดทีเดียวนอกเหนือจากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยรวมถึงในภูมิภาคเอเชียขณะนี้ก็ไม่ใช่แค่ส่งผลต่อตลาดทุนในภูมิภาคนี้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ในสหรัฐเขาก็เริ่มมีความกังวลต่อสถานการณ์จุดนี้แล้วเหมือนกันว่ามันอาจจะฉุดรั้งการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของโลกนะครับเพราะว่าเรื่องของการกลายพันธุ์เรื่องของไวรัสสายพันธุ์เดลต้าที่กำลังแพร่ระบาดในเอเชียขณะนี้เพราะว่าปิดร่วงลงมากว่า สองร้อยห้าสิบเก้า จุดนอกเหนือจากนี้นะครับเรื่องของผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานของทางสหรัฐที่จากการรายงานช่วงหลังๆเนี่ยถือว่ามียอดที่ลดลงต่อเนื่องนะครับปรากฏว่าครั้งนี้เองเนี่ยการรายงานรอบสัปดาห์ล่าสุดกลับมาเพิ่มขึ้น สองพัน รายนะฮะก็อยู่ที่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน รายนะครับเป็นระดับที่สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น รายครับ
และแน่นอนนะคะว่าตัวเลขดังกล่าวเนี่ยนะคะก็เป็นการมองนะคะประเมินถึงสะท้อนเกี่ยวกับทิศทางของเศรษฐกิจสหรัฐนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งล่าสุดค่ะทางด้านของ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะออกมาระบุบอกว่าเศรษฐกิจของประเทศไหนก็ตามแต่ที่มีการฟื้นตัวภายหลังจากโควิด สิบเก้า แล้วแล้วเร่งมีการเปิดเมืองนะคะอาจจะส่งผลทำให้มีไวรัสกลายพันธุ์เพิ่มขึ้นก็อาจจะให้ความระมัดระวังในด้านนี้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเป็นการออกมาเตือนส่วนทางด้านของตลาดหุ้นในโซนเอเชียค่ะจะเห็นได้ว่าบรรยากาศการลงทุนนั้นก็ถูกปกคลุมไปด้วยความกดดันนะคะเกี่ยวกับการเพิ่มมาตรการที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นในหลากหลายประเทศยกตัวอย่างเช่นทางด้านของญี่ปุ่นเองประกาศภาวะฉุกเฉินในกรุงโตเกียวแล้วนะคะซึ่งจะส่งผลทำให้โอลิมปิกที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้จะไม่มีคนดูเช่นเดียวกันกับหลายๆจังหวัดที่จะมีการจัดกีฬาด้วยเช่นเดียวกันค่ะจะไร้คนดูนะคะส่วนทางด้านของเกาหลีใต้เองประกาศเพิ่มมาตรการความเข้มงวดสู่ระดับสี่นะคะซึ่งก็จะมีการบอกให้ประชาชนนั้นอยู่บ้านให้มากที่สุดนะคะปิดโรงเรียนแล้วก็เพิ่มระยะห่างทางสังคมเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดหรือแม้กระทั่งนะคะในโซนของออสเตรเลียเองก็มีการรายงานนะคะตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ปรับตัวสูงขึ้นตอนนี้มีการขยายระยะเวลาล็อกดาวน์นะคะซึ่งตัวเลขต่างๆเหล่านี้ก็เลยส่งผลกดดันทำให้ทิศทางของตลาดหุ้นในโซนเอเชียนั้นปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันค่ะ
ครับไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นเท่านั้นเวียดนามด้วยเหมือนกันนะครับเพื่อนบ้านของเราเพื่อนบ้านอาเซียนนะครับก็มีการยกระดับมาตรการควบคุมเหมือนกันวันนี้รอนะครับของไทยเราจะมีความชัดเจนอย่างไรจะใช้คำว่าล็อกดาวน์หรือเปล่านะอันนี้ต้องรอดูกันนะครับความชัดเจนเรื่องนี้ครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ส่วนเรื่องการลงทุนการวางแผนการจัดทัพปรับพอร์ตเราก็ต้องมีการศึกษากันอยู่เสมอนะครับมีงานสัมมนาดีๆนะครับ Set in Trend ลงทุนทันเทรนด์มองโอกาสกับ สี่ เทรนด์ สี่ สัปดาห์เป็นงานสัมมนาออนไลน์ดีๆนะครับที่จัดขึ้นโดยทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับจัดขึ้นทุกวันเสาร์คมครับผ่านทาง Facebook Live ของ Set Thailand สัปดาห์ที่ สอง เสาร์ที่ สิบ กรกฎาคมนี้เป็นครั้งที่ สอง ครับในหัวข้อ Stock in Trend เจาะธีมหุ้น Post Pandemic Boom เปิดเมืองได้ไหม sector ไหนมามีมุมมองจากนักวิเคราะห์แล้วก็นักลงทุนชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณภาวดลวรรณรัตน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์บล.หยวนต้าประเทศไทยคุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยบล.เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยคุณวีรวัฒน์วิโรจน์โภคานะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์บล.ฟินันเซียไซรัสดำเนินรายการโดย Investor View ตัวแทนนักลงทุนคุณภาพคุณนิ้วโป้งนะครับอาทิตย์กิรติพิษนะครับนักลงทุน วี ไอ สำหรับผู้ที่สนใจติดตามได้ทุกวันเสาร์ตลอดเดือนกรกฎาคม สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาชมกันสดๆนะครับผ่านทาง Facebook Live ผ่าน Facebook Set Thailand ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Set Thailand นะครับ และสัปดาห์ต่อๆไปนะครับก็สามารถติดตามหัวข้อที่น่าสนใจได้นะครับสัปดาห์ที่ สาม ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม Mutual Fund in Trend จับทิศกองทุนรวมธีมไหนน่าลงทุน สัปดาห์สุดท้าย ยี่สิบสี่ กรกฎาคม กับจัดพอร์ตลงทุนครึ่งปีหลัง จัดพอร์ตยังไงหลังคลายล็อกดาวน์ครับ
อยู่ที่บ้านก็สามารถที่จะฟังสัมมนาดีๆแบบนี้ได้นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเพิ่มเติมให้เงินการลงทุนของท่านนั้นงอกเงยได้นะคะ พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาดูตลาดหุ้นไทยกันนะคะ หลังจากที่ทรุดตัวลงมาอย่างรุนแรงเมื่อวานนี้กว่า สามสิบ จุดนะคะ เช้าวันนี้เริ่มมีการ rebound แล้วนะคะ บวกได้สักประมาณ หกจุดหนึ่งสอง จุดนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ประเมินสถานการณ์อย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ มาในวันนี้เนี่ยเช้าวันนี้มี Technical Rebound นะคะ จะสามารถไปได้ไกลแค่ไหนและโอกาสของการรับดัชนีในครั้งนี้ จะมองอย่างไรกันบ้างติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณกวีชูกิจเกษม รองกรรมการผู้จัดการฝ่ายจัดการเงินทุนบุคคลจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะ สวัสดีค่ะพี่กวีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับพี่วีครับวันนี้เซ็ตเริ่มมีการ rebound ทางเทคนิคขึ้นมาบ้างนะครับมีโอกาสยืนระยะได้ขนาดไหนนะครับหรือว่าเช้าวันนี้หากมีการประกาศข่าวออกมาหรือมีโอกาสที่จะซึมซับข่าวในเชิงลบเพิ่มขึ้นหรือเปล่าฮะ
เอ่อผมว่าจริงๆจริงๆต้องต้องย้อนหลังกลับไปก่อนหน้านี้ตอนที่ดัชนี หนึ่งพันหกร้อย จุดเนี่ยแล้วเราก็นั่งคุยกันว่าเราไม่ควรซื้อแล้วก็รอให้ดัชนีลงมาแถว หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ หรือต่ำกว่าเราก็ทยอยซื้อ คำถามตอนนั้นก็คือไอ้ตรง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ลงมาเนี่ยด้วยสถานการณ์ที่มีโอกาสที่จะล็อกดาวน์ในกรุงเทพเนี่ย ยังเป็นโอกาสซื้ออยู่ไหมผมก็ยังมองว่าเป็นโอกาสซื้ออยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะว่าอันนี้คือปัจจัยที่เราคุยกันอยู่แล้วว่ามันอาจจะเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้ดัชนีเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นโซน หนึ่งห้าสี่ศูนย์เนี่ยเป็นโซนที่เราแนะนำให้ค่อยๆทยอยซื้อมันอาจจะลงไปใกล้ๆแถวโลเดิมคือ หนึ่งพันห้าร้อย ไม่ต้องตกใจ นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีข่าวร้ายในเรื่องของการล็อกดาวน์ใดๆก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าหลังจากเราเราค่อยๆผ่อนคลายที่ต่างประเทศเนี่ยเขาเขาเขาค่อนข้างที่จะเปิดประเทศกันในขณะที่เรากลับมาล็อกดาวน์แต่ผมเชื่อว่า จุดจุดหนึ่งเนี่ยหลังจากล็อกดาวน์เสร็จเราก็คงจะเปิดประเทศได้ครับ
อืมอืม
แน่นอนแน่นอนแค่ว่าเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นตลาดเองก็จะแบบ เวลาจะขายจริงๆก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวข้างหน้ามันก็คงจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นแรงขายมันก็จะไม่ได้แบบรุนแรงอะไรขนาดนั้นในขณะที่พอปรับตัวลดลงมาเนี่ยผมเชื่อว่านักลงทุน ที่เป็นนักลงทุนลงทุนระยะยาวหรือนักลงทุนกองทุนเองก็น่าจะเป็นโอกาสในการที่เขาก็จะหาหุ้นในการสะสมเช่นเดียวกันผมก็เลยทำให้คิดว่าไอ้ฐานแนวรับมันค่อนข้างแน่นนะครับโซนต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยโซนมันค่อนข้างแน่น แต่คำถามต่อมาก็คือว่าแล้วไอ้ที่ rebound วันนี้มันจะยั่งยืนไหมผมก็บอกได้เลยว่าคงคงไม่ยั่งยืนนะครับคงไม่ยั่งยืนตลาดเองก็น่าจะผันผวนกันไปอีกพักใหญ่เลยเพราะว่า เพราะว่าการล็อกดาวน์เนี่ยมันมีผลกระทบต่อต่อพื้นฐานของแต่ละบริษัท
ครับ
นะครับแตกต่างกันไป แล้วก็ แน่นอนมันจะทำให้หลายคนเนี่ยออกมาเริ่มแสดงความกังวลกับ เศรษฐกิจที่อาจจะต้องปรับลดลงกำไรสุทธิของบริษัทจดทะเบียนที่อาจจะต้องปรับลดลง ซึ่งความกังวลนี้มันจะทำให้นักลงทุนเวลาราคาขึ้นอ่ะเขาก็จะแบบใครจะกล้าไล่ถูกไหมครับใครจะกล้าที่จะดันราคาขึ้นไปอีกในขณะที่ความกังวลนี้ยังอยู่แล้วก็ความกังวลนี้เป็นความกังวลที่ไม่มีคำตอบนะครับโอเคมันมีคำตอบที่ปลายอุโมงค์แหละว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นแต่มันไม่มีคำตอบ ว่าว่ามันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ อันนี้คือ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 คำตอบที่มันหาตอบหาคำตอบไม่ได้เพราะวันนี้อีกสิบสี่วันข้างหน้าเราก็หาคำตอบไม่ได้ถูกไหมครับว่าเอ๊ะแล้วมันจะมันจะดีขึ้นหรือไม่เพราะเปิดเพราะสิบสี่วันล็อกดาวน์เสร็จปุ๊บแล้วเปิดกลับมาใหม่ผู้ติดเชื้อจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่าเหมือนในหลายๆประเทศที่เป็นอย่างนั้นนะครับ ตรงนี้ผมถึงบอกว่าเรายัง เรายังไม่ไม่คิดว่าการขึ้นรอบนี้จะไปได้ไกล แต่สำหรับคนที่ขายไปตามที่เราบอกที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับช่วงนี้ก็ค่อยๆไม่จำเป็นต้องรีบไล่ราคาค่อยๆหาจังหวะในการที่จะเข้าซื้อเมื่อวานนี้เราอาจจะได้มาส่วนหนึ่งแล้วถูกไหมครับ ก็อย่าเพิ่งพอขึ้นมา rebound แบบนี้เราอย่าเพิ่งไล่นะครับเรายังมีเวลาในการที่จะให้ตลาดเนี่ยมีการปรับฐานลงมาได้อีกนะครับไม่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 น่าจะขึ้นไปได้แค่เต็มที่นะผมก็มองได้ว่าอ่าตอนนี้อยู่หนึ่งห้าสี่ศูนย์มันอาจจะแกว่งอยู่แถวหนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าสี่ศูนย์ถึงหนึ่งห้าห้าศูนย์เต็มที่ก็ไปหนึ่งห้าหกศูนย์แต่แค่ตรงนี้ผมคิดว่า
ครับ
ไม่น่าจะกลับขึ้นไปพันหกได้ละนะครับ
ค่ะ
ด้วยข่าวนี้แต่แต่แต่สิ่งที่เรายังมองเหมือนเดิมก็คือโซนที่รับโซนเดิมแล้วก็โซนที่ขายในระยะกลางเหมือนเดิมแต่ โซนในระยะหกเดือนข้างหน้าเนี่ยผมยังมองว่า มันก็ยังมีโอกาสที่เราจะได้เห็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดอยู่นะครับในช่วง
อืม
ค่ะ
ต้นปีหน้า
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าคือคือเราเราเราตกใจนะครับให้เขาตกใจกันไปเราก็มีสตินิดนึงในช่วงนี้นะ
ค่ะ
ครับ
ครับอืมแล้วก็อาศัยจังหวะอย่างนี้ครับสำหรับนักลงทุนเก็งกำไรก็เป็นจังหวะที่ดีในการที่เราจะเก็งกำไรระยะสั้นกันได้นะครับ
ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่กวีคะ สวัสดีค่
ครับผมขอบคุณ
สวัสดี
ะ
มากครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ ระหว่างที่คนอื่นกำลังตกใจกลัวนะคะ คุณผู้ชมที่เป็นนักลงทุนนะคะ
อืมฮึ
ระยะกลางถึงยาวนะคะ ต้องมีสติในการคัดเลือกหุ้น แม้กระทั่งระยะสั้นเทรดเดอร์นี่ก็สามารถทำได้
ใช่ครับวันนี้เองก็ถือว่าตลาดมีความผันผวนอย่างสูงนะครับณขณะนี้กลับมาติดลบอีกแล้วนะฮะภายใต้ตลาดที่มีความผันผวนแบบนี้ก็อย่าไล่ราคาย้ำกันแบบนี้แล้วกันนะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ เอาละค่ะ เราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ เรามีกอง Trust นะคะ ที่น่าสนใจให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอนะคะ มาฝากกันค่ะ
วันนี้รายการของเรามีรูปแบบการลงทุนในรูปแบบ Trust มาฝากกันนะครับถือว่าจะให้ผลตอบแทนในลักษณะของเงินปันผลที่น่าสนใจศักยภาพก็ถือว่ามีอย่างมากนะครับ
ใช่ค่ะ
Trust นี้มีชื่อว่า Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ เอ ไอ เอ็ม Industrial Growth นะครับหรือว่า เอ ไอ เอ็ม ไอ อาร์ ที นะครับได้มีการเสนอขายหน่วย Trust เพิ่มทุนโดยมุ่งเน้นคัดเลือกทรัพย์สินในกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีคุณภาพและก็อยู่ในทำเลดีนะครับสามารถจ่ายผลตอบแทนที่ดีอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีจุดเด่นนะครับรายละเอียดที่น่าสนใจอย่างมากนะครับสามารถรับชมได้จากบทสัมภาษณ์พิเศษชิ้นนี้ครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเรานะคะมีโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากกันละค่ะสำหรับผู้ที่สนใจการลงทุนที่ได้รับอัตราผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอนะคะลงทุนในธุรกิจที่มีศักยภาพเติบโตได้แม้เผชิญกับภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า บนอัตราเช่าเต็มพื้นที่หรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ที่กำลังพูดถึงนี้นะคะก็คือกอง Trust เอ ไอ เอ็ม ไอ อาร์ ที นั่นเองนะคะความน่าสนใจเป็นอย่างไรค่ะไปพูดคุยกันนะคะกับคุณอมรจุลาลักษณานุกูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เอ ไอ เอ็ม REIT Management จำกัดสวัสดีค่ะคุณอมรคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะในฐานะนะคะที่เป็นผู้จัดการกอง Trust นะคะอิสระรายแรกของไทยค่ะขอมุมมองสำหรับการบริหารจัดการกอง Trust ณ ปัจจุบันหน่อยค่ะ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเราค่อนข้างจะ เอ่อเน้นในเรื่องของ เอ่อความเป็น ผู้ให้ solution ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราเป็นผู้จัดการกอง trust อิสระ นั่นหมายความว่าเราเอ่อไม่ได้มีเอ่อ influence จากเจ้าของทรัพย์ใดๆ
ค่ะ
ที่มาเกี่ยวข้อง และเราเนี่ยมีผู้ชำนาญการนะครับเอ่อในการที่จะเอ่อช่วย เจ้าของทรัพย์ในการ เอ่อ ระดมทุนนะฮะในรูปแบบต่างๆ ถ้าเขามีทรัพย์ที่มีศักยภาพนะครับมี location ที่ดีนะครับ
ค่ะ
เรามีทีมที่มีประสบการณ์และมีความชำนาญการที่จะช่วยเขาตั้งแต่ การเข้าไป ดูว่าเขาควรจะดำเนินการอย่างไรนะจนกระทั่งถึงจบเบ็ดเสร็จในขั้นตอนของการระดมทุนนะครับก็คือ ระดมทุนจาก ผู้ถือหน่วยลงทุนหรือประชาชนโดยทั่วไปหรือสถาบันนะครับเพื่อที่จะมาลงทุนในทรัพย์ของเขาหากทรัพย์เขาตอบโจทย์เรา
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ซึ่งก็เป็นการบริหารจัดการให้เกิดโอกาสทางการลงทุนนะคะ ทั้งเจ้าของทรัพย์ด้วย ทั้งนักลงทุนด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูบ้างนโยบายการจัดการกอง trust นี้ก็เลยนำมาใช้กับกอง trust เอ ไอ เอ็ม ไอ อาร์ ที ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
การเพิ่มทุนในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองของเราแล้วนะคะ จุดเด่นของทรัพย์สินที่เราจะเอาเข้ามาเติมเต็มในส่วนของกอง trust ครั้งนี้มีอะไรบ้างคะ
จุดใหญ่ๆก็คือ มันตรงตามนโยบายที่เราดูเป็นหลักนะครับมันผ่าน
ค่ะ
criteria ที่เราดูไว้นะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของ location นะครับ ที่หนึ่งที่อยู่ภายใต้เจ้าของที่ชื่อว่าไทยทัฟเฟต้าเนี่ยเขาก็จะเป็นคลังสินค้าใหม่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น business เรื่องของ logistics อะไรต่างๆในละแวกแถวนั้นที่ต้องมีความต้องการสูงมาก
ค่ะ
ทุกคนจะทราบดีอยู่แล้วว่านิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดเนี่ยเต็มไงเพราะฉะนั้นมันก็ตอบโจทย์นี้ตัวไทยทัฟเฟต้าเนี่ย เขามีความชำนาญการอยู่แล้วกลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มของทิป นะครับทิปเนี่ยก็
ค่ะ
ตั้งแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่เราเราเอ่อ เริ่มต้นกอง เอ ไอ เอ็ม อาร์ ที
ค่ะ
เขาเป็นเขาเป็นเจ้าของทรัพย์ที่ขายทรัพย์มาให้อยู่ในกองนะครับแล้ว
ค่ะ
location location เขาเนี่ยเขาทำธุรกิจอยู่ในละแวกนั้น ไม่ไม่ไม่กระโดดไปที่อื่นเลยนะครับเพราะเขาทราบอยู่แล้วว่าที่
ค่ะ
ที่บางพลีเนี่ยหรือคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ
ค่ะ
นะครับเป็นที่ที่ทุกคนทราบอยู่แล้วว่าเราเรียกกันว่าเมกะของคลังสินค้า
อืม
นะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มใหม่ซึ่ง ชื่อ Two
ค่ะ
Tiger Prop นะครับจริงๆเนี่ยเป็นเป็น
ค่ะ
ผู้ประกอบการต่างประเทศที่อยากจะมาทำธุรกิจในบ้านเรานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากนโยบายเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเขาก็เลยอยากจะ
ค่ะ
ขายทรัพย์ตัวนี้ทิ้งไปซึ่ง
อืม
โอ้เราค่อนข้างจะ ได้สามโปรเจกต์มาเนี่ยเราค่อนข้างจะดีใจโดยเฉพาะอย่างของเขาเนี่ย
ค่ะ อา
เราได้เป็น ทั้งสามโปรเจกต์เนี่ยเราได้ freehold เยอะมากขึ้น
ค่ะ
เยอะเลยนะครับ
อืมจะเห็นได้นะคะว่าอย่างที่คุณอมรว่าไปนะคะว่าการลงทุนในครั้งนี้เนี่ยเราเพิ่มตัวกรรมสิทธิ์หรือว่า freehold เพิ่มขึ้นมีโอกาสสร้างอัตราผลตอบแทนจากการงอกเงยของทรัพย์สินเหล่านี้ในอนาคตเพิ่มด้วยนอกเหนือจากตัวสิทธิการเช่าหรือว่าค่าเช่านั่นเองนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นหลังจากการเพิ่มทุนครั้งนี้เราประเมินโอกาสการเติบโต
พร้อมกับการจ่ายปันผลให้กับนักลงทุนหรือว่าอัตราผลตอบแทนยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆเนี่ยตั้งแต่เรา ตั้งกองมาเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ย เราจ่ายปันผลทุกไตรมาสนะครับ
อืม
ในปีแรกเนี่ยเราจ่ายปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก
ค่ะ
นะครับปีที่สอง ก็เท่ากันนะครับศูนย์จุดเจ็ดหก
ค่ะ
ก็จะเห็นว่ามันเติบโตสูงขึ้นซึ่งมันซึ่งผลปันผลที่มันสูงขึ้นมาโดยตลอดเนี่ยมันมาจากเรื่องของ
ค่ะ อืม
ทรัพย์ที่เพิ่มเข้าไปนะฮะค่าเช่าที่เรามี organic growth นะครับแล้วก็ ตัวของกำไรสุทธิ
ค่ะ
ของตัวทรัพย์ที่ทำรายได้ขึ้นมานะครับอันนี้ก็อยู่ที่การบริหารจัดการของเรา
ค่ะ อืม
นะครับ กำไรสุทธิมันจะตกอยู่ประมาณสัก หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของแต่ละปีนะฮะในในใน
ค่ะ
quarter แรกที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า เรามีรายได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านในกองนะครับ
ค่ะ
เรา ทำกำไรอยู่ได้ก็ประมาณ หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรสุทธิเราจ่ายปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสอง บาทก็คือ ยี่สิบสอง
อืม
สตางค์
ค่ะค่ะ
นี่ยังยังไม่ได้รวมถึง ทรัพย์ใหม่ที่เราจะ
เพิ่มเติมเข้ามา
invest ลงไปนะลงทุนลงไปครับผม
อา ค่ะย้ำกันอีกสักนิดนะคะสำหรับการประมาณการ Dividend Yield นะคะในช่วง สิบสอง เดือนแรกนะคะที่มีการเพิ่มทุนเราประมาณการเอาไว้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
เฉพาะตัวทรัพย์ที่เราจะลงทุนนะครับ
ค่ะ
เบสที่เราจะลงทุนประมาณ สองพันสองร้อยแปดสิบ ล้านนะฮะที่หน่วยลงทุนใหม่ที่ออกไปประมาณ สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ นะครับเราเรา เราจะใช้เงินกู้อยู่จำนวนหนึ่งนะครับที่จะทำให้ไม่เกิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ ทรัพย์สินรวมทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เรามองว่าคงไม่ต่ำกว่า เจ็ดจุดห้า ครับผม
อืม ค่ะแน่นอนนะคะว่าเป็นอัตราที่น่าสนใจเลยนะคะยังมีข่าวดีสำหรับผู้ถือหน่วยเดิมด้วยภายหลังการเพิ่มทุนเรามีการเตรียมปันผลพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับเราเราเอ่อเอ่อ อยากจะตอบแทนกับแฟนคลับหรือผู้ถือหน่วยลงทุนเดิมนะครับหลังจากที่เราเอ่อผ่านช่วงเวลาของการ
ค่ะ อืม
จำหน่ายหน่วยลงทุนใหม่ไปแล้วเนี่ยนะครับหลังจากวันที่
ค่ะ
สิบสาม กรกฎาคมวันที่ สิบหก กรกฎาคมเราก็จะมี เอ็กซ์ ดี นะครับ
อืม
แล้ววันที่ ยี่สิบ เราก็จะปิดสมุดเพื่อที่จะทราบว่าผู้ถือหน่วยเดิมของเราเนี่ยที่ มีการถือหน่วยลงทุน เอ ไอ เอ็ม ไอ ที แล้วก็มีการลงทุนเพิ่มเนี่ยนะครับ เราจะให้ผลประโยชน์ตอบแทนเขาไปในไตรมาสของไตรมาสสองทั้งไตรมาส
ค่ะ
บวกกับอีกเก้าวันจนกระทั่งถึงวันที่เก้ากรกฎาคมครับ
อืม ค่ะ
เราก็ ตรงนั้นก็เราจะให้ผลประโยชน์ตอบแทนประมาณสัก จุดสองสองศูนย์ห้า
อืม
สูงกว่าไตรมาสแรกครับผม
ผู้ถือหน่วยเดิมห้ามพลาดโอกาสนี้เลยนะคะ และแน่นอนว่าฟังแบบนี้แล้ว สายปันผลสายอยากเติบโตในธุรกิจนี้เนี่ยนะคะ อยากมีโอกาสในการลงทุน ช่วยบอกช่วงเวลาให้เราหน่อยสิคะว่าประชาชนทั่วไปจะเข้ามาลงทุนได้ยังไง และผู้ถือหน่วยเดิมจะสามารถเพิ่มโอกาสการลงทุนได้ยังไงบ้างคะ
งั้นผมขออนุญาตให้คำให้รายละเอียดในสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือผู้ถือหน่วยเดิมนะครับผู้ถือหน่วยเดิมเนี่ยสามารถลงทุนได้ตั้งแต่วันที่
ค่ะ
ห้า ถึงวันที่ เก้า นะครับ
ค่ะ
ส่วนผู้ที่สนใจที่จะลงทุนนะครับ
ค่ะ
เป็นนักลงทุนหน้าใหม่ที่ให้ความสนใจกับเรานะครับแล้วก็
อืม
อยากจะลองอย่าเรียกว่าอยากจะลองเลยคิดว่าถ้าอยากจะได้อะไรที่มันมีคุณภาพและสม่ำเสมอโดยที่ไม่ต้องบริหารเองในอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
มาใช้เรานะครับสามารถที่จะเข้ามาลงทุนได้เลยในวันที่
ค่ะ
ห้า ถึงวันที่ สิบสาม นะครับ
ค่ะ
โดยช่องทางในการลงทุนคือ ผ่านกับธนาคารสองที่นะครับคือธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารกรุงไทยนะฮะในส่วนของธนาคารกรุงไทยเนี่ย
ค่ะ
จะมีออนไลน์ให้อยู่ด้วยนะครับสามารถใช้ช่องทางนั้นได้
ค่ะ อา
เหมือนกันครับ
สะดวกได้เลยนะคะ คลิกแค่หน้าจอนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อหน่วยลงทุนได้แล้ว
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ อยากจะให้คุณอมรฝากเอาไว้หน่อยนะคะ โอกาสของนักลงทุนในครั้งนี้เนี่ยนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมอีกบ้างคะ
ครับ ผมอยากจะบอกว่า REIT เนี่ยเป็นช่องทางหนึ่งนะครับ ที่นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์โดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ต้องบริหารจัดการ
อืม
นะครับโดยใช้ผู้จัดการกอง trust อย่างเราเนี่ยนะครับที่เราค่อนข้างจะมั่นใจว่าจากสิ่งที่ทำ
ค่ะ
ทำหรือบริหารจัดการออกไปเนี่ย เอ ไอ เอ็ม อาร์ ที เนี่ยเป็น Product หนึ่งนะครับเป็นกองหนึ่งที่อยากให้มาลงทุนนะครับเนื่องจากเรามี คุณภาพของทรัพย์ที่ดี
ค่ะ
นะครับมี location หรือตำแหน่งที่ตั้งของทรัพย์ที่หลากหลายนะครับมีทรัพย์หลายๆประเภทที่ค่อนข้างจะ
ค่ะ
innovative นะครับมีทั้งคลังสินค้าทั่วๆไปนะครับจนกระทั่งถึง มี cold storage หรือห้องเย็นรวมทั้ง มีคลังสินค้าเหลวหรือถังเก็บสารเคมีซึ่ง ถ้ากองอื่นยังคงยังไม่เคยเห็นตรงนี้นะครับแล้วก็มีการให้ผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ ไม่อยากพลาดโอกาสการลงทุนนี้นะคะ ติดตามรายละเอียดได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
หนึ่งทางเลือกที่สามารถสร้างกระแสเงินสดจากเงินปันผลให้กับเราได้นะครับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับคลังสินค้าถือว่ายังมีโอกาสเติบโตได้อย่างสูงรับกับการส่งออกที่กลับมาฟื้นตัวได้นั่นเองฮะ
ใช่ค่ะ ก็มีการกระจายการลงทุนที่หลากหลายนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสผลตอบแทนในการลงทุนให้กับคุณผู้ชมแล้วค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ วันจันทร์หน้า สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ